ก็สวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพแบงค์ แบงค์นะครับตบมือ โอเคครับทุกคนนะวันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าตัวละครที่ชื่อว่า Gravity Gun Cameraman นะครับผมนะเป็นตัวละครที่เพิ่งออกมาจากอัปเดตเลยนะครับผมนะบอกเลยว่าโหดหรือเปล่านะครับต้องรอดูนะครับผมอ่ะก่อนที่เราจะไปดูนะครับขอความร่วมมือคนดูทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมหาเทพแบงค์แบงค์ด้วยละกันนะครับถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มดูกันเลยครับ Let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับเจ้าตัว Gravity Gun Cameraman นะครับผมนะแล้ววันนี้นะครับมีแขกพิเศษนะครับ ที่ชื่อว่าคุณเสือขาวนะครับ
สวัสดีครับผมเสือขาวนะครับ
โอเค โอเคโอเคโอเคนะครับคุณเสือขาวนี่เขามีประวัติในการฟาร์มนะที่โหดมากๆเลยและแอบกระซิบเลยนะครับว่าเขาแอบอยู่ clan ผมด้วยนะ อ่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาดูตัวละครกันเลยดีกว่านะครับคนดูอ่ะเจ้าตัวละครเนี่ยครับผมเป็นตัวระดับ Exclusive นะครับผมนะและการโจมตีของเขาเนี่ยจะเป็น AOE นะครับการตีกระจายนะ damage นะครับเริ่มต้น500ตัน 4,000 นะครับผมวงกว้างนะครับเริ่มต้น40ตัน40นะครับส่วน cooldown เริ่มต้น 0.2 ตัน 0.2 นะครับและ DPS นะครับเริ่มต้น 2,500 แล้วก็ตันที่ 20,000 นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะปรับขึ้นอีกหรือเปล่าแต่จากที่ดูมาเนี่ยตัวละครตัวนี้กากครับ นะแต่ไม่เป็นไรครับเราจะรีวิวให้คนดูได้ดูกันนะครับว่าจะกากหรือเปล่าแต่ถ้านะครับตัวละครมันสวยผมก็จะเก็บไว้เล่นนะครับอ่ะได้จากไหนครับก็ได้จากตัวนี้เลยนะครับจากกล่อง shop เลยนะครับใช้ gem ซื้อมาได้นะครับผมมา ไปครับทุกคน คุณเสือขาวคิดว่าตัวละครนี้จะเก่งไหมครับ
ก็สำหรับผมคิดว่าอยู่ระดับกลางๆนะครับ
เหมาะสมสำหรับผู้เล่นใหม่
ใช่ครับแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะ ในการลงตัวมันค่อนข้างเยอะครับค่อนข้างเพราะว่ามัน2,500เลยครับมันแบบ อยู่
แสดงว่าอยู่กลางเกม
ปลายปลายเกมไป
ปลายเกมเลยเหรอ
อ่า ใช่ครับมัน ถ้าเกิดเราไม่มีตัวเพิ่มตังค์หรือเราไม่มีตัวอะไรมากก็ไม่อยากจะแนะนำนะครับ
อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวเราเข้าเกมแล้วก็ไปฟาร์มเงินกันเลยนะครับโอเค ผมติดอยู่ในบอลลูนคุณดู อ้าว เป็นกรรมแล้วทำไงล่ะทีนี้ ติดอยู่ในบอลลูนใช้ก็ได้ออกไงทีนี้ เอาออกไม่ได้อีกบอลลูนลูกใหญ่ แล้วก็ <laughs> ผมบั๊กอยู่ในด่าน <laughs> เวรกรรมจริงเลยนะคุณดูนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับก็เข้ามาสู่เกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตฟาร์มเงินให้เรียบร้อยก่อนละกันเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ฟาร์มเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับได้เวลาลงตัวละครเจ้าตัวละคร ตัวแรงโน้มถ่วงของเรานะครับผมมานะครับปล่อยตัวสีฟ้าค่าลง 2,500 เลยนะครับทุกคน ดูซิว่า slow ไหมถ้าเขาโดนสีฟ้าของเราไป นะครับ ปึ๊บ slow หรือเปล่า slow เหรอหรือไม่ slow นะไม่แน่ใจอะนะครับผมจะขายแล้วกันเอากดผิดนะครับผม นี่อ่ะลองวางตรงนี้สิ slow ไหม ลองวางตรงนี้ก่อนนะครับผม slow ไหม เราต้องลองขายตรงนี้นะ อ่ะ จะได้รู้ว่า slow หรือเปล่าอุ้ยแต่ตีเป็น AOE นะ damage 500ครับไม่ธรรมดาเลยนะครับแล้วก็ rate 40นะครับแล้วก็ cooldown 0.2 วิก็โอเคอยู่นะ cooldown 0.2 1 วิก็ตี 2,000 วิก็โอเคอยู่นะแล้วแถมตี AOE ด้วยนะครับแต่หลับอย่างเดียวคือหลับนั่นเองนะครับ แล้วก็ slow ไหมเนี่ยที่บอลยิงบอลสีฟ้าไป นะครับผมไม่แน่ใจอ๋อ slow แรงโน้มถ่วงวะ อ่ะนะครับค่าอัพ 3,000 นะครับอัพไปเลยครับเป็นเลเวล2นะครับ เลเวล2ของเขาก็คือนะครับผมจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมครับผมขอดูนิดนึงนะ เลเวล2ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับนะฮะเลเวล2มีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของ damage ครับเพิ่มมา500นะครับผมก็จะเป็น 1,000 นะครับตอนนี้นะครับแล้วก็ rate 40 ครับ cooldown 0.2 เท่าเดิมครับ เดิมเลยนะครับวงกว้างเหมือนเดิม cooldown เหมือนเดิม damage เพิ่มขึ้นแค่นั้นนะ แล้วก็หลับเหมือนเดิมหรือเปล่า เลเวล2หลับหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่รู้สึกว่าน้อง slow มากเห็นปะตอนแรกๆมาเร็วมากเลยพอเข้าวงฟ้าเห็นปะ slow ผมว่าตัวนี้ขายดี นะครับขายดีแน่ๆในอนาคตหรือเปล่านะครับยังไงก็ลองติดตามกันดูแต่ว่ามันสุ่มง่ายอ่ะนะครับใช้ gem เปิดก็ได้แล้ว นะครับอ่ะโอเคครับทุกคนเลเวล3นะครับถ้าอัพ 4,500 ครับอัพเลยครับเลเวล3นะครับ damage 2,000 วงกว้าง40ครับ cooldown 0.2 นะครับเหมือนเดิมนะวงกว้างเหมือนเดิมเพิ่มแค่ damage เป็น2,000 นะครับผม ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมขอดูตัวละครหน่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมมีกล้อง มีหูฟังขึ้นมาเป็นหูฟังสีขาวนะ นะครับกล้องใส่หูฟังนะ เลเวล3ครับ อ่ะนะครับเราไปเลเวลที่4นะครับค่าอัพ 5,000 นะ อัพไปเลยครับค่า เลเวล4นะครับ damage เพิ่มเป็น 3,000 นะครับคนดูจากปกติ นะครับ 2,000 เนาะทีนี้ผมอัพเป็น 3,000 วงกว้างปกติเลยครับ40 cooldown 0.2 ครับคุณดู ประมาณนี้นะครับผมอ่ะแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงเพิ่มไหมฮะ เปลี่ยนแปลงเพิ่มไหมหรอไม่มีนะไม่มีเลยนะครับผมดูเลเวล1มีไอพ่นเพิ่มมาครับมีไอพ่นเพิ่มมาเลเวล3มีไอพ่นเพิ่มมานะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับผมอ่ะต่อไปครับค่าอัพจากเลเวล4ไปเลเวล5 6,000 อัพไปเลยครับโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ตันที่เลเวลที่5นะครับผมมาดูในส่วนของ damage ก่อนละกัน damage 4,000 ครับ นะครับ rate 40 cooldown 0.2 ครับผมก็เป็นตัวอะไรที่โหดพอสมควรนะ1นาที เขาจะตีอยู่ที่ 12,000 เลยนะครับหรือเปล่า ไม่แน่ก็ 20,000 นะครับผมต่อครั้งเอ้ยต่อวิ นะครับ2โอ้โหเยอะอยู่นะครับผมคิดว่าเยอะอยู่นะตัวเนี้ย นะครับมาดูครับผม ตัวละครนะครับผมมีอะไรบ้างนะครับ มีเลเซอร์ขึ้นมาด้วยนะครับ2อันนะครับผมจากเลเวล4นะครับผม เพิ่มมา2อันเนาะแล้วก็ไอพ่นนะครับผมไอพ่นนะครับยิงขึ้นนะครับจากปกติไม่ได้ยิงขึ้นนะครับผมคือน้องจะบินปะไม่ได้บินนะครับผมแต่เป็นวงกว้างนะครับผม แล้วก็ปืนพ่นนี่รัวๆเลยนะครับผมนี่เดี๋ยวดูวงกว้างนะครับคุณดู ผมจะขายเลยนะ อ่ะเห็นปะ นะครับมันจะเป็นแขนแบบนี้เลยนะครับมาจาก พลังงานตรงนี้นะครับคุณดู ประมาณนี้ครับผมกับเจ้าตัวละครนะครับผมเจ้าแรงโน้มถ่วงนะครับปืนแรงโน้มถ่วง Cameraman นะครับตัวผู้ชายอีกแล้วนะครับคนดูคิดว่ายังไงฮะโหดหรือไม่โหดคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณดูนะว่าจะเป็นตัวละครอะไรนะ สำหรับวันนี้มหาเทพแบงค์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย